เอาละฮะก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่พี่ Tutaxa Happy Biker นะวันนี้ก็น้องชายโอ้โหดูมันการแต่งตัวสภาพ
สภาพว่ามันอาบ
เรากำลังจะเปลี่ยนแบตรถมอเตอร์ไซค์นะทุกคน มา วันนี้พี่ก็กะถือโอกาสว่ามาเช็คสภาพรถนะฮะหลังจากที่เราแบบน็อกไปแล้วเนาะเมื่อวันนั้นอ่ะ ก็น่าจะเกิดจากอันนี้นะครับทุกคนสาย vacuum อากาศมันดูดไม่ดีนะทุกคนน่าจะเกิดจากอากาศแหละ ตอนนี้ผมก็ได้สั่ง ชุดสาย vacuum มาเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวเปิดรถให้ดูแป๊บนึงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะโค้ดสาย vacuum เราจะสามารถดูได้ง่ายๆทุกคนมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองเลยนะตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม นี่แหละ เฮ้ยอะไรของแก ไม่ร่วง แกทำอะไรไม่รู้ว่าเสียงได้ยินนะทุกคนลั่นมากเลย อันนี้วัวผมวัวผม อันนี้วัวผมมานี่ดู มานี่มานี่ วันนี้ มาเราทำรถกันต่อ รถก็จะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย โอ้โห ก็รถยังขี่ได้นะทุกคน เสียงดุไป ปิดตรงนี้ดีกว่าปิดตรงนี้ผิดอัน ก็เสียงค่อนข้างที่จะดุอยู่นะฮะทุกคน ต้องมาไอ้หยอดน้ำมันโซต้องมาถือกล่องให้ไอ้นายเร็ว เดี๋ยวเรามาหยอดน้ำมันเครื่องเดี๋ยวน้ำมันเครื่อง โอ้มันต้องกำคางว่ะ ใส่ลงไปว่ะ มันปั๊บเดินหอบอ่ะ เหมือนเดินหอบว่ะ นี่ยังเดินหอบเนี่ย เสียงไอ้ไข่เดินหอบเลยแต่ว่ามันเดินหอบ โอเคกดสีเหลือง เดี๋ยว เอาล่ะทุกคนก็ รถก็ยังขี่ได้เลยไปทำคลิปต่อไปนะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปทำคลิปต่อนะฮะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปหาส่งของส่งพัสดุเนาะโอเค ไปเจอกันคลิปต่อไปนะฮะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแค่นี้แหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ